พี่ทำอะไร
รอ
รออะไรอ่ะ
รอปลาตก
ปลาจะตกมาจากไหน
วันนี้เป็นวันปลาตกแห่งชาติ
ใช่เหรอ
ใช่ อุ๊ยนั่นไงได้แล้วตัวนึง
เฮ้ยปลาตก
เฮ้ยมาจริงๆด้วยว้ายสามตัว
อุ้ย เออ
อุ้ยสามตัว
อุ้ย
เดี๋ยววันนี้เขาทำปลาสามรสให้กินนะ
ครับ
เราเตรียมของพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยตำพริกกระเทียม ใส่พริกแดงจินดา รากผักชี กระเทียมตำค่ะ พอแล้ว น้ำมันร้อนแล้วปลาลงไปทอด สุกแล้วตักขึ้นเลย ลงเลย ทำน้ำราดปลา ใส่น้ำมัน ใส่พริกกระเทียมที่เราโขลกไว้ น้ำมะขามเปียก น้ำปลา ผงปรุงรส น้ำตาลมะพร้าว เอาน้ำราดตัวปลาเลย ตกแต่งด้วยพริกหั่นซอย ผักชีโรยหน้า เสร็จแล้วเมนูปลาราดพริกสามรส